ดูนะครับ ตลาดกระท้อนครับ อันนี้แม่เพิ่นให้ชิมนะ ให้ชิม
แล้วพร้อมเพย์พันนะ
เออบ่เพบ่เพบ่เพเอาให้รถ บ่เพยามันผัง อันนี้ขนมอย่างวะกล้วย
ขนมไปเลยค่ะ
ขนมยังเหรอ ขนมยังเหรอ
ฮะ
ขนมยังก็อันนี้
เป็นแป้งจี้จ้า
แป้งจีนะขนมแป้งจีนะ แป้งจี อร่อย อันนี้ข้าวต้ม อันนี้ข้าวโพดเหรอ
ข้าวโพดนี่ยัง
ต้มหงายยัง
อันน้อยๆนะ
อย่างก็หงายหงายคนว่าอะไร
ข้าวโพดตักง่าย
ข้าวโพดตักหงายครับ
ตักหงายวะ
ตักง่าย
มันเป็นภาษาอย่างวะ
เคยได้ยิน
เลยครับ
ฮะ
ภาษาเลย
บ่ตักหงายวะ ตลาดกระท้อน เป็นทางไปกรุงเทพ ตลาดที่นี้
ขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าท่องเที่ยวไปตามป่าเขาที่แสนยาวไกล ฝ่าลมฝ่าฝนเย็นเจ็บในใจ แสงแดดสุรีร้อนสุดจะไป เหน็บหนาวเสียวใส แสงแดดอุ่นลงบางทีร้อนอ้าวทางยาวที่กว้างในทางที่เรา ขี่ไปเส้นนี้ไม่ว่าร้อนหนาวจะหิมะเหน็บหนาวเสียวใส แสงแดดอุ่นลงบางทีร้อนอ้าวทางยาวที่กว้างในทางที่เรา ขี่ไปเส้นนี้ไม่ว่าร้อนหนาวหัวใจสู้ทนไม่เคยยอมแพ้ ฝ่าหนทางลำบากจนได้เข้าถึงจุดหมายไม่เคยเสียดายชื่อของฉัน WindyOnArn หนาวยิ่งเหยียบบนฟ้าฟ้าจากป่าข้างทางทะเล เส้นทางยังยาวแรงใจไม่เท ขี่ไปไม่แค่ลมฝนจะวายคงใหญ่ท้องไปในที่ลา หนทางลำบากไม่หวั่นนิ่งใจ และฝันตะวันยังคงจากไป อยู่ในหัวใจขับอีกลมแรง หัวใจสู้ทนไม่เคยยอมแพ้ฝ่าหนทางลำบากจนได้เข้าถึงจุดหมายไม่เคยเสียดา ยชื่อของฉัน WindyOnArn จึงพายุลมหนาวเย็นเยียบบนฟ้าฝ่าชายป่าข้ามทางทะเล เส้นทางมันยาวแรงใจไม่เท ขี่ไปไม่แค่ลมฝนจะวายเขาใหญ่ของไปในที่ลาหนทางลำบากไม่หวั่นนิ่งใจ หลับฝันตะวันยังคงจากไป อยู่ในหัวใจขับบิดลมแรงหัวใจสู้ทนไม่เคยยอมแพ้ ฝ่าหนทางลำบากจนได้ไปถึงหมายไม่เคยเสียดายชื่อของฉัน WindyOnArn หัวใจสู้ทนไม่เคยยอมแพ้ฝ่าหนทางลำบากจนได้ไปถึงจุดหมายไม่เคยเสียดายชื่อของฉัน WindyOnArn จึงพายุลมหนาวเย็นเหยียบบนฟ้าฝ่าชายป่าข้ามทางทะเล เส้นทางมันยาวแรงใจไม่เท ขี่ไปไม่แค่ลมฝนจะวายเขาใหญ่ของไปในที่ลานหนทางลำบากไม่หวั่นนิ่งใจ และฝันตะวันยังคงจากไป อยู่ในหัวใจขับบิดลมแรง ขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าท่องเที่ยว ไปตามป่าเขาที่แสนยาวไกล ฝ่าลมฝ่าฝนเย็นเฉียบในใจ แสงแดดสุรีร้อนสุดจะไป แต่จนหิมะเหน็บหนาวเสียวใส แสงแดดอุ่นเอาบางที่ร้อนอ้าว ทางยาวที่กว้างในทางที่เราขี่ไปเส้นนี้ไม่ว่าร้อนหนาวหัวใจสู้ทนไม่เคยยอมแพ้ฝ่ามันทางลำบากจนได้ ไปถึงจุดหมายไม่เคยเสียดายชื่อของฉัน WindyOnArn แต่จนพายุลมหนาวเย็นเยียบบนฟ้า ฝ่าชายป่าข้ามทางทะเล เส้นทางมันยาวแรงใจไม่เทขี่ไปไม่แค่ ลมฝนจะวาย เขาใหญ่ท่องไปในที่ลา หนทางลำบากไม่หวั่นนิ่งใจ และฝันตะวันยังคงจากไป อยู่ในหัวใจขับบิดลมแรง หัวใจสู้ทนไม่เคยยอมแพ้ ฝ่าหนทางลำบากจนได้ ไปถึงจุดหมายไม่เคยเสียดาย ชื่อของฉัน WindyOnArn ใจสู้ทนไม่เคยยอมแพ้ ฝ่าหนทางลำบากจนได้ ไปถึงจุดหมายไม่เคยเสียดาย ชื่อของฉัน WindyOnArn ชื่อของฉัน WindyOnArn
WindyOnArn ฝันไกล ชีวิตล่วงเลยย่าง 54 ปี มองย้อนวิถีที่เคยเดินผ่านมา เรียนรู้ภาษาตั้งแต่ยังเด็กมา แต่สื่อสารกับต่างชาติยังยากเย็นเข็ญใจ ภาษาอังกฤษเราต้องเรียนและจำเป็นยิ่งใหญ่มาตั้งแต่อนุบาลสู่ปริญญาตรีโทเอกไกล แต่ไม่ได้ใช้ไม่ได้พูดในทุกวัน จนปัญหามันเกิดขึ้นลำบากทุกทาง WindyOnArn ขอเสนอความคิดให้ไทยเจริญรุ่งเรืองต้องมีแผนจัดตั้งภาษาและการไทยเราต้องรีบปรับใหม่ โดยตกเอาภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาไทยรวมสามภาษานี้เป็นภาษาราชการโดยพลัน เด็กไทยวันนี้ต้องเรียนให้ได้สามภาษา ไทย อังกฤษ จีน พัฒนาสู่โลกกว้าง ความรู้ทันสมัยต้องเรียนรู้ตามทัน เพื่อพาชาติไทยก้าวหน้าให้สู่โลกได้ทันใจ WindyOnArn ขอเสนอความคิดให้ไทยเจริญรุ่งเรืองต้องมีแผนจัดตั้งภาษาและการไทยเราต้องรีบปรับใหม่ โดยตกเอาภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาไทยรวมสามภาษานี้เป็นภาษาราชการโดยพลัน เด็กไทยเจริญต้องเรียนให้ได้สามภาษา ไทยอังกฤษจีนเพื่อพัฒนาสู่โลกกว้าง ความรู้ทันสมัยต้องเรียนรู้ตามทัน เพื่อพาชาติไทยก้าวหน้าให้สู่โลกได้ทันใจ WindyOnArn WindyOnArn ขอฝากฝันด้วยความจริงใจ WindyOnArn ขอฝากฝันด้วยความจริงใจ เพลงนี้เน้นความคิดเรื่องการพัฒนาภาษาสำหรับเด็กไทย เพื่ออนาคตที่เจริญก้าวล้ำและเข้มแข็งในโลกอนาคตตามแนวคิดของ WindyOnArn
วินดี้ วินดี้ออนอาน พ่อบุญผู้ขยัน ทำไร่ไถนาทุกวัน สร้างชีวิตและครอบครัว ไม่เคยหยุดพักสักวัน แม่กาเรียน เก่งค้าเก่งขาย สร้างอนาคตให้ลูกไม่เคยหวั่นไหว รวมใจชาวผาพรม ฝ่าฟันทุกข์ยากไป พี่น้องแปดคน รักและคอยห่วงใย พี่ซอส พี่ออด พี่น้ำ พี่แดง พี่ติ๊ก พี่ปุ๊ก พี่ป๋อง และผู้สุดท้องก็คือว่าวินดี้ พวกเรารวมใจเป็นหนึ่งเดียว ไม่ว่าความตายจะมาพรากเราก็ไม่เปลี่ยน พี่น้องกลมเกลียว รักกันตลอดไป ครอบครัวผาพรมมั่นคง อยู่เคียงข้างกัน พ่อแม่ทุ่มเทสร้างชีวิตให้เรา เลี้ยงดูและสอนให้เราเติบโต ขยัน อดทนสู้ไม่เคยท้อ เราจะเดินตามรอยเท้าของพ่อและแม่ รวมใจชาวผาพรม เราจะก้าวไปผ่านพ้นทุกวันด้วยความรักไม่เคยห่างไกล ครอบครัวนี้จะอยู่เคียงข้างเสมอ พระพรหมคือพลังที่พร้อมและผู้สุดท้องก็คือกันสุดท้องก็คือกันหรือวาย วินดี้ WindyOnArn แต่งเพลงนี้เพื่อพี่น้องทุกคน รวมใจชาวผาพรม ฝ่าฟันทุกยากไป พี่น้องแปดคน รักและคอยห่วงใย พี่สดพี่ออดพี่น้ำพี่แดงพี่ติ๊กพี่ปุ๊กพี่ป๋อง และผู้สุดท้องก็คือหรือว่าวินดี้ WindyOnArn แต่งเพลงนี้เพื่อพี่น้องทุกคน วินดี้ WindyOnArn วินดี้ WindyOnArn พ่อบุญผู้ขยันทำไรไถนาทุกวัน สร้างชีวิตและครอบครัวไม่เคยหยุดพักสักวัน แม่กาเรียนเก่งค้าเก่งขาย สร้างอนาคตให้ลูกไม่เคยหวั่นไหว รวมใจชาวผาพรม ฝ่าฟันทุกยากไป พี่น้องแปดคน รักและคอยห่วงใย พี่สดพี่ออดพี่นางพี่แนกแพงพี่ติ๊กพี่ปุ๊กพี่ป๋องและผู้สุดท้องก็คือกันหรือว่าวินดีพวกเรารวมใจเป็นหนึ่งเดียวไม่ว่าความตายจะมาพรากเราก็ไม่เปลี่ยนพี่น้องกลมเกลียวรักกันตลอดไป ครอบครัวพาพรหมมั่นคง อยู่เคียงข้างกัน พ่อแม่ทุ่มเท สร้างชีวิตให้เรา เลี้ยงดูและสอนให้เราเติบโต ขยันอดทนสู้ไม่เคยท้อ เราจะเดินตามรอยเท้าของพ่อและแม่ รวมใจชาวผาพรม เราจะก้าวไป ผ่านพ้นทุกวันด้วยความรักไม่เคยห่างไกล ครอบครัวนี้จะอยู่เคียงข้างเสมอ ภาพรมคือพลังที่ไม่มีวันแตกสลาย
ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์หรือกดยกนิ้วโป้ง กดแชร์เพื่อแบ่งปันให้เพื่อนๆของท่านนะครับ และกด Subscribe หรือติดตาม พร้อมกับกดสั่นกระดิ่ง เพื่อแจ้งให้ท่านทราบเมื่อวินดี้มีคลิปใหม่ ขอบคุณมากครับ